นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะให้ทุกท่านได้ดู สาธิตการ โยกไม้ย้ายไม้ขุดไม้อาจารย์ประดิษฐ์นะฮะ ปกติเคยขุดแต่ในป่านะฮะไปที่โคราชแต่คราวนี้มาขุดใน ในเอ่อเขาเรียกอะไรวงล้อต้องยกยกคู่เลยฮะเขาตัดหมดยังครับ
ครับ กำลังจะตัดนะเออ
เอ่อตัดหมดแล้วยกขึ้นครับ
ชอบเอากันเอาไกลไว้นี่
นะ
ธรรมดาผมขุดไม้เดินไปในป่า
ครับ
แถวโคราชนะ เดินผ่านต้นไม้นี่ใบเฉาแล้ว
อ้าวเหรอเขาเห็นขนาดต้นไม้เจอโดนแน่
โดนแน่ โดนโดนย้ายแน่
นะเพราะนั้นตอนนี้อาจารย์ประดิษฐ์ก็ถูกขึ้นบัญชีดำไว้แล้วนะกรม
เลยวันนี้มา
เอ่อกรมป่าไม้ ห้ามอาจารย์ประดิษฐ์เข้าใกล้ป่า
วันนี้มา ชาวบ้านคุณมดเนี่ยโอ้สร้างไม้ไว้ สวยๆเลยฮะ
นะจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับกำลังจะบอกท่านว่าอาจารย์ประดิษฐ์เป็นนักขุดล้อมต้นไม้เก่งมาก ถ้าท่านมีงานนะขุดล้อมต้นไม้ใหญ่รับทั่วราชอาณาจักรนะครับอาจารย์ประดิษฐ์นะ ขอให้กิงกลางมาบอก
คืออย่างนี้ บางคน เห็นโลไม้รู้ว่าทำลายป่าไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นการ สร้างสรรค์ต้นไม้ขยายพันธุ์ต้นไม้จากตรงนี้ไปอยู่ในเมืองมาอะไรเนี่ยอืมมันคนละอย่างกันทำลายป่า
เออในเมือง แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ไปขุดในป่านะฮะเราไปขุดในป่ารกร้าง นะ
ขุดจากไม้ชาวบ้านตาม
ตามหัว เออหัวไร่ปลายนา
หัวไร่ไปนาของชาวบ้านถูก
เออหัวไร่ปลายนา
เพียงแต่ย้ายไม้เราไม่ได้ เลื่อยไม้ไปทำเป็นไม่ใช่
ใช่เราไม่ได้ไปทำลงเรื่อยอ่ะพูดตรงๆเออนะ
ขุดต้องการให้เป็น
เราเอาไปเลี้ยงนะครับเป็นไม้บอนไซ นะครับ
เอาออก
นะก็อย่างนี้นะครับเราต้องออกชั้นบนก่อนเพราะว่าเราต้องการไม้ไปทำต้นพันธุ์ด้วย
ครับใช่
ในลักษณะนี้การขุดบางท่านให้ส่งเราต้องตัดทิ้งนะครับ
ครับ
แต่อาจารย์ประดิษฐ์เอารถมาเองนะครับก็ต้องเอาทั้งต้นไปแล้วก็ไปตอนต่อนะครับ
ว่าคงว่าจะขุดแล้วเนี่ย
โอ้โหรากสวย
ลองดูช่วยดู
เอ่อ
ลองดูหนึ่งสองสาม
ขุดหน่อยให้อาจารย์เสียดายราก
มาดูว่าขุดตรงไหน ตรงไหน
เขาน่าจะหนุนไว้อยู่ครับอาจารย์ นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับขุดเองคนอื่นขุดไม่ไว้ใจกลัวตายอาจารย์ขุดเองครับ
ผมขุดตายมากกว่าคนอื่น
<laughs> ประมาณนั้นอาจารย์บอกขุดขุดเองนี่นะตายดีนักนะครับ กว่าจะเก่งนี่ขุดมาเป็นพันๆหมื่นๆตอนแล้วครับ อ่าที่เหลือที่เห็นเนี่ยคือรอดนะฮะไอ้ที่ตายเนี่ยคือเราไม่เห็น <laughs> นี่เรื่องจริง ไอ้ที่เห็นโชว์ขายที่ขายแพงๆเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันตาย
ชดเชยต้นที่ตาย
ทดแทนต้นที่มันตาย <laughs> เราก็คุยกันสนุกสนุกครับไม่ขนาดนั้นนะครับ
อาจารย์
ครับ
การขุดไม้ในป่าเนี่ยนะฮะ
เป็นไงครับ
เขาต้องนี่ก็เหมือนกัน ขุดไปเนี่ย
งัดยังไง
ต้องงัดออกข้างนอก
อ๋อห้ามงัดเข้า
นี่ นี่เขาจะงัดออกข้างนอก
อ๋อนี่เป็นเทคนิคการขุดนะฮะ
ครับ
เวลาขุดล้อมไม้นะ ขุดแทงลงไปแล้วห้ามงัดเข้า
งัดดินออกข้างนอก
ต้องงัดออก
ครับนี่
ถ้างัดเข้าเป็นเป็นยังไงอาจารย์
ดินจะแตกง่าย
อ๋อดินข้างในแตกตุ้มดินแตกรากแตก
ตุ้มดินแตกโอกาสตายสูง
อืมนะเพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆแค่นี้ลองนำไปใช้ดู
มันเสี่ยง แล้วนี่ ตรงมือขุดเนี่ยนะ
ครับ
ขุดอย่ากำแน่น
อ๋อเหรอ
กำอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวมือพองมือบวม
อ๋อมือบวม
ต้องอย่างนี้
อ๋อต้องปล่อยต้องปล่อย
ขุดปล่อยขุดปล่อยเนี่ย
ขุดปล่อยอย่าจับมือแน่น
อย่าจับฮะ
ของอาจารย์ประดิษฐ์นี่ดูมือดูมือท่านนะมือหนาแล้วคงไม่แตกนะ
มันจะ ครับมันจะแตก จะ ไม่แตกครับ <laughs> เทคนิคง่ายๆ
<laughs> นะใส่ถุงมือได้ไหมอาจารย์
แต่ที่เราไม่รู้เนี่ยมันจับฮะ
ใส่ถุงมือได้ไหม
ถุงมือก็ได้ฮะ
เออถุงมือก็ได้แต่ต้อง
ถ้าไม่มีถุงมือ
ต้องขุดปล่อย
ถ้าไม่มีถุงมือต้องปล่อย
ขุดปล่อย
ครับ
โดยเฉพาะไปขุดเขา
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเคยเองฮะ
อ๋อหอผมรู้แล้วอาจารย์เคยไปขุดเขาเขียวไหมเนี่ย
ผมเคยไปขุดทาง สีคิ้วครับ
สีคิ้วโคราช
ครับ ต้นตะโกแถวนั้นเดินผ่านนี่ใบเฉาหมด
นะฮะ มันกลัวอาจารย์หมดเลยไปเฉาหมด <laughs> นะครับ
ใบเฉาเลยฮะแค่เดินผ่านนี่ก็ใบเฉา
อ๋อถึงว่าคอมมิวนิสต์อยู่ไม่ได้เขาคออาจารย์นี่เอง ไปขุดป่าแตกหมด นะครับนี่มือขุดมาเองนะฮะอาจารย์ประดิษฐ์ขุดเองนะครับไม้กลุ่มนี้จะขุดง่ายตรงที่ถ้าขุดรอบๆแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ไม้จะ รองไว้ด้วยฟิวเจอร์บอร์ดครับ
โอ้โห
นะเราสับสับรอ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 บได้เลยครับ
แพงนี่ไม่อยากขุด
เอ่อเอ่อต้นนี้ขุดง่ายง่ายยากอยู่ที่ราคานะฮะถ้าให้ฟรีนี่รีบเลย
ไม่ได้เลย ขุดง่ายเลยฮะ
อุ้มเลย แต่ถ้าขายนี่ค่อนข้างที่ขุดยากหน่อย
ขุดยากไงฮะ
เอาถ้าขุดเองต้องลดราคาด้วยเนี่ย
ครับ
นะครับม่วงหนูลาครับรากรากรอบราก รากละลายแล้วครับ
ตัวนี้
สวยมาก
คุณมด เมตตาให้ไปเลี้ยงสุพรรณเนี่ย
เอาไปสุพรรณสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีเดี๋ยวผมดูรากบุบรากโอ้โหรากสวยอยู่ครับ นะต้นนี้เอาไปก็เขียงเป็นไม้ฟอร์มเล็กได้เลย นะทำเป็นไม้ประกวดนะครับเป้าหมายสูงไว้
ที่ลงเนี่ย
การตั้งเป้าหมายในการสร้างไม้หรือทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งให้สูงไว้ครับถ้ามันไม่ถึงมันก็ยังเป็นความตั้งใจของเรา นะครับ
ไหน
เขาเขามีมีนั่นแล้วสับรอบก็พอแล้วอาจารย์
อ่ะเขาเขาทางโน้นมา
อ้าวสับสับสับรอบรอบเลยครับ
เกือบเกือบขึ้นแล้ว
อ่าเกิดขึ้นแล้วสับรอบให้ขาดแล้วมันจะมี
ตัวนี้น่า โอกาสขึ้นหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเค เอ่อปกติบังเขาอยู่ครับบังเขามืออาชีพจริงเขาขุดให้ผมสับฉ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 ับ
เลยครับอ๋อ อีกนิดนึง
สับรอบเลยครับ
อย่างนี้นะ
การทำต้นไม้นะฮะการปลูกต้นไม้ผมว่ามันสามารถที่จะ
ไปแล้วครับ
โอ้ได้ออกกำลังกายด้วยนะ
มันได้ความมันตรงนี้ฮะ
เออนะมันมันได้เหนื่อยฮะได้เหนื่อย
ได้ ได้อารมณ์ ไปอีกอย่างนี้อย่างนี้
เนี่ย อาจารย์ประดิษฐ์นี่อายุเท่าไหร่แล้วฮะหกสิบกว่า หกสิบ
กว่ากว่าฮะกว่า
หกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ด
กว่าธนาคารไปเยอะแล้วฮะ
เออฝากไว้เยอะ
ไปแล้วฮะ
อ้าวเห็นไหมยังแข็งแรงอยู่นี่หกสิบนะคนอายุหกสิบแล้วเนี่ย
ไปแล้วครับ ผมโชว์มือเดียวแล้วฮะเนี่ย
อ่าเห็นไหมให้รู้เลยว่าแข็งแรงอ่ะเลี้ยงต้นไม้เนี่ย
นี่ดีครับ เดี๋ยวไป
ไปแล้วครับไปสุพรรณบุรี
ไปหอบดีกว่า